Top of the World ในสัปดาห์นี้นะครับ ตามรอยสามก๊กกันต่อ ว่าด้วยเรื่องราวของกวนอู เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ฟังความเป็นมาของวัดน้ำพุหยกว่ามีความเกี่ยวข้องกับกวนอูอย่างไร เข้าสักการะทำพิธีไหว้เทพเจ้ากวนอู ที่สุสานซึ่งฝังร่างกวนอูที่เมืองตังหยาง ปิดท้ายด้วยการเดินเล่นที่สมรภูมิผาแดง ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World นะครับ เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:25 น.นะครับ ต่อจากเมื่อวานนี้ที่ผมพาไปเที่ยวตามรอยประวัติศาสตร์สามก๊กนะครับ เป็นทริปที่บอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เท่าที่ Around the World และ Top News เคยจัดพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันมานะครับ เพราะว่าเราไปเที่ยวกันเนี่ยรวมทั้งสตาฟทั้งลูกทัวร์เนี่ยรวมๆกันเนี่ยรวมๆ300 ชีวิตนะครับไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนานมากนะครับ เราไปกันทั้งหมดเนี่ย7 คืน 8 วันเลยนะครับ แต่ว่าเราไปเที่ยวตามรอยประวัติศาสตร์สามก๊กเนี่ยทำให้นึกถึงทริปที่ Around the World กำลังจัด ที่จะไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับในวันที่ 12 ถึง 14 มกราคมนี้นะครับ ซึ่งอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเนี่ยเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ล่าสุดของไทยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับ ซึ่งถือเป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญในสมัยทวาราวดีนะครับ ซึ่งที่นั่นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดที่ควรที่จะไปศึกษาแล้วเราคนไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะภาคภูมิใจกับความเป็นไทย ภาคภูมิใจกับสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของไทย ตอนที่ไปเที่ยวตามรอยประวัติศาสตร์สามก๊กเนี่ยผมยังคุยกับหลาย ๆ ท่านว่าน่าเสียดายจริง ๆ ว่าคนไทยโดยเฉพาะเด็กไทยสมัยนี้เนี่ยเรารู้จักประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยน้อยมาก บางคนเนี่ยได้เห็นได้ชมภาพยนตร์จีนได้เรียนรู้ได้เล่นเกมสามก๊กได้ทำอะไรต่ออะไร ยังรู้จักประวัติศาสตร์ของจีนเนี่ยมากกว่าประวัติศาสตร์ไทยซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเขาด้วยซ้ำไป จริงๆแล้วเราก็พูดอยู่เรื่อยๆว่ากระทรวงศึกษาเนี่ยน่าจะมีการปรับปรุงหลักสูตรในเรื่องของเอาเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยเข้าไปเน้นเข้าไปสอนให้มากขึ้น ประเทศไทยเรามีประวัติศาสตร์ที่ช้านาน กรุงสุโขทัยเราเนี่ยมีอายุกว่า 700 ปี เรามีความน่าภาคภูมิใจเยอะแยะมากมายเนี่ยเราควรจะใส่ไปให้คนไทยทุกคนเนี่ยได้มีความภาคภูมิใจที่เกิดมาแล้วเป็นคนไทยอยู่บนผืนแผ่นดินไทยนะครับ เราไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพในวันที่ 12 ถึง 14 มกราคมนี้เนี่ยนะครับ เราจะออกเดินทางจากกรุงเทพโดยรถบัสนะครับ แล้วรถบัสก็จะวิ่งขึ้นไป ขาไปเนี่ยเราไปโดยรถ แต่ขากลับเนี่ยเราจะกลับโดยเครื่องบิน เพราะว่าขาไปเนี่ยถ้าไปศรีเทพเนี่ยมันจะอยู่ก่อนถึงเขาค้อนะครับ แต่ว่าพอเราเที่ยวศรีเทพเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะไปค้างคืนกันที่ Blue Sky Resort ที่ Blue Sky Resort เนี่ยเป็นรีสอร์ทที่มีสวนสวยงาม มีสวนที่สไตล์อังกฤษ หลายคนเนี่ยชอบที่จะไปถ่ายรูปกับสวนที่นั่น สวนที่นั่นเนี่ยเป็นจุดเช็คอินที่สำคัญเลยว่าใครผ่านไปเขาค้อเนี่ยต้องไปถ่ายรูปกับสวนแห่งนี้ มีดอกไม้สวยๆ มีอาคารบ้านเรือนที่สร้างสไตล์แบบอังกฤษสวยๆอยู่ที่นั่นเนี่ยนะครับ เราไปเที่ยวที่นั่นเราก็จะมีโอกาสที่จะไปเที่ยวที่ภูทับเบิกด้วยนะครับ คือเราไปเที่ยวกันทั้งหมดเนี่ย3 วัน 2 คืน ขากลับเราจะต้องนั่งเครื่องออกจากพิษณุโลก เราก็จะไปเที่ยวไปสักการะพระพุทธชินราช ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคู่บ้านคู่เมืองของไทยเนี่ยนะครับ พระพุทธชินราชเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปที่สำคัญของไทยเลยทีเดียว จากนั้นเนี่ยเราก็บินกลับจากกรุงเทพ โดยตีรถตัวรถที่เราตีจากกรุงเทพไปเนี่ยก็ตีกลับนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนเสมอครับว่า Around the World เนี่ยเราเน้นความสบาย คือเราเนี่ยจะต้องไปให้ได้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่เราวางแผนไว้ แต่อาศัยความสบายที่สุดของผู้ร่วมเดินทางของเรา เราไปโดยรถ ถ้าจะกลับโดยรถก็อาจจะประหยัด แต่เราไปโดยรถเราปล่อยให้รถเนี่ยตีรถเปล่ากลับ แต่เราพาผู้ร่วมเดินทางของเราเนี่ยเดินทางกลับมากรุงเทพโดยเครื่องบินด้วยกัน เพื่อให้มันสบายๆครับขาไปนั่งยาวๆแล้วขากลับนั่งเครื่องบินกลับมานะครับ อันนี้ก็เป็นทริปที่เชิญชวนนะครับ นอกจากอุทยานประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยจะชวนคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวอุทยานธรรมชาติใต้น้ำทางทะเลอีกที่หนึ่งนะครับ คือที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันนะครับ หมู่เกาะซิมิลันเราเนี่ยขึ้นชื่อว่ามีธรรมชาติใต้น้ำที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในโลก แล้วก็อยู่ระหว่างการรอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก คือจะขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกได้เนี่ยเราต้องเตรียมส่งทั้งข้อมูลต่างๆของพื้นที่ส่งแผนบริหารจัดการหลังจากที่ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกไปเข้าพิจารณา อุทยานแห่งชาติซิมิลันเนี่ยอยู่ในระหว่างการเตรียมตัวส่งเข้าไปขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกสำหรับผมและอุทยานแห่งชาติซิมิลันเนี่ยในฐานะคนที่รักทะเล คนที่ดำน้ำคนที่เป็นครูสอนดำน้ำเนี่ยก็จะรู้สึกชอบว่าที่นั่นเนี่ยมีสีสันของปะการังใต้น้ำที่สวยงาม เราไปเที่ยวที่นั่นเราก็จะมีโอกาสไปเดินชมวิวสวยๆบนเกาะ 4 แล้วก็บนเกาะ 8 ของซิมิลัน แล้วในทริปนี้เนี่ยก็จะได้ไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ด้วยอีกทริปหนึ่งนะครับ ก็เชิญชวนนะครับเที่ยวเมืองไทยบ้างนะครับ เพราะว่าหลายท่านบอกว่า Around the World เนี่ยเที่ยวมาแล้วทั่วโลกอยากให้จัดเที่ยวเมืองไทยบ้าง พอเราจัดเที่ยวเมืองไทยเนี่ยก็เชิญชวนมาเที่ยวกันด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราจัดเที่ยวเมืองไทยแล้วเนี่ยคุณผู้ชมอยากไปเที่ยวต่างประเทศมากกว่าเมืองไทย เราก็รู้สึกว่า เราเสียดายเมืองไทยมีที่สวยๆให้เที่ยวกันอีกหลายที่นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง2ทริปเที่ยวเมืองไทยที่ชวนไปเที่ยวนะครับ เรามาต่อกันที่ ไปเที่ยวตามรอยประวัติศาสตร์สามก๊กครับ ในทริปนี้เนี่ย คุณผู้ชมหลายคนก็สงสัยว่าถ้าไม่อ่านสามก๊กมาก่อน หรือไม่เคยดูซีรีส์สามก๊กมาก่อน หรือไม่เคยดูหนังเรื่องศึกผาแดงมาก่อนเนี่ยจะไปเที่ยวแล้วสนุกไหม ต้องบอกว่าเรามีการปูพื้นครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จากเรื่องราวของสามก๊กตั้งแต่วันแรกๆเลย เมื่อวานพูดไปแล้วว่าเราไปชมโชว์สามก๊กซึ่งเป็นโชว์ที่ยิ่งใหญ่ตระการตา ตรึงสายตาคุณผู้ชมคนดูที่ไปเที่ยวกับเราเนี่ยได้ตลอด 1 ชั่วโมงของการแสดงโชว์ คือเป็นโชว์ที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ใช้แสงสีเสียงใช้ม้าใช้น้ำเข้ามาประกอบการเล่นที่สวยงาม นอกจากเราพาไปดูโชว์ซึ่งปูพื้นให้ได้รู้เรื่องราวของสามก๊กแล้วเนี่ยเรามีช่วงเวลาที่เราพูดคุยเสวนากันครับ โดยมีผมมีพี่ตะเกิง มีคุณกนก เราสามคนเนี่ยก็ทำหน้าที่นำการเสวนาพูดคุยกันคุณผู้ชมเล่าให้ฟังถึงสถานที่ที่เราจะไปในแต่ละที่ว่ามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของสามก๊กยังไง คุณกนกก็เล่าให้ฟังไล่ให้มาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลำดับถูกว่าประวัติศาสตร์สามก๊กที่แผ่นดินจีนแตกแยกออกเป็นสามก๊กเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงไหนระหว่างราชวงศ์ใดถึงราชวงศ์ใด เพราะว่าเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติจีนจากหนังจากละครมาเนี่ยเราเห็นตั้งแต่ราชวงศ์ถังเห็นตั้งแต่จินซีฮ่องเต้ไล่มาถึงจักรพรรดิองค์สุดท้าย ปูยีในสมัยราชวงศ์ชิง บางท่านอาจจะลำดับไม่ถูกว่าสามก๊กเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหน คุณกนกก็มาลำดับให้ฟังว่าสามก๊กเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ ราชวงศ์ฮั่นเริ่มอ่อนแอ หัวเมืองต่างๆเริ่มแข็งข้อขึ้นแล้วก็แยกเป็นส่วนต่างๆ พี่ตะเกิงก็มาให้ความรู้กับพวกเราว่า เมืองแต่ละเมืองที่เราไปเที่ยวนี่มีความสำคัญอย่างไร เมืองเกงจิ๋วมีความสำคัญอย่างไรทำไมถึงต้องยึดเมืองเกงจิ๋วยุทธศาสตร์ของคงเบ้งทำไมต้องยึดเกงจิ๋วแล้วตามมาด้วยการยึดที่มั่นของเสฉวนให้กับเล่าปี่ เราก็มีการปูพื้นกันในห้องประชุม ซึ่งได้รับความสนใจกันมาก แน่นอนว่ามันเป็นเรือที่เราเช่าเหมาลำทั้งลำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะไปใช้พื้นที่ของ theater เขาเนี่ยทั้ง theater นั่งพูดคุยเสวนากันได้เลยครับ เหมือนอยู่ในหอประชุมขนาดย่อมๆหอประชุมหนึ่งเลย ซึ่งมีความจุถึง 200 กว่าคน เราก็พูดคุยเสวนากันเป็นที่สนุกสนาน แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคุณผู้ชมด้วย คุณผู้ชมบางคนเนี่ยซึ่งได้อ่านสามก๊กบางคนเนี่ยอ่านสามก๊กมากกว่าพวกเรา3คนอีก ก็ได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นถึงตัวละครต่างๆ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่เราไปเที่ยวกัน ทีนี้เราไปเที่ยวกันต่อเนี่ยนะครับ พอหลังจากที่จุดแรกเมื่อวานนี้เราไปดูที่ที่เล่าปี่เสียชีวิตแล้วเนี่ย วันถัดไปเนี่ยก็เป็นวันที่เรือเข้าเทียบท่า เพราะว่าเราเดินทางโดยเรือเนี่ยทั้งหมด 4 วัน 3 คืน เราผ่านมาแล้ว 3 คืน เรือเทียบท่า เราก็ต่อจากเที่ยวทางเรือแล้วเนี่ยเที่ยวในร่องน้ำในลุ่มน้ำแยงซีต่อ แต่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสามก๊ก เมืองที่เราไปเป็นเมืองแรกเนี่ยคือเมืองตังหยาง ที่เมืองตังหยางเนี่ยนะครับเป็นเมืองที่มีความเกี่ยวข้องกับกวนอู เพราะกวนอูเนี่ยมาเสียชีวิตในการสู้รบที่บริเวณนี้ คือกวนอูเนี่ยตอนขณะที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเจ้าเมืองหรือเป็นผู้ว่าราชการเมืองเกงจิ๋วแต่ว่าถูกทางทัพของโจโฉเนี่ยล่อให้ยกทัพมาสู้รบกับทางโจโฉที่นี่ แล้วซุนกวนเนี่ยก็เอาทัพเนี่ยบุกมาตีเกงจิ๋วกวนอูเนี่ยต้องรบแบบพวักพวงศึกสองด้านประกบหัวท้ายถูกขนาบทั้งโจโฉแล้วก็ทั้งซุนกวนเนี่ยสุดท้ายเนี่ยกวนอูเสียชีวิตที่นี่แล้วที่นี่เนี่ยเราก็ไปเที่ยวที่สำคัญถึงสองที่ที่แรกเนี่ยคือที่วัดน้ำพุหยก ที่วัดน้ำพุหยกเนี่ยเป็นที่ที่มีศาลเจ้ากวนอูสร้างขึ้นเป็นแห่งแรกเพราะว่ามีความเชื่อนะครับว่าหลังจากที่กวนอูเสียชีวิตแล้วเนี่ยกวนอูมาปรากฏวิญญาณที่นี่เป็นที่แรก เราก็มา ถามเจ้าอาวาสที่นี่ ทวงหาศีรษะตัวเองเพราะกวนอูเนี่ยเสียชีวิตในสนามรบถูกตัดศีรษะ โดยร่างเนี่ยถูกฝังที่นี่แต่ศีรษะเนี่ยถูกส่งไปให้กับโจโฉที่เมืองลั่วหยางหรือเมืองลกเอียงในสมัยนั้นนะครับกวนอูมาตามหาศีรษะที่นี่แล้วกวนอูก็ได้รับ การสั่งสอนธรรมเทศนาจากเจ้าอาวาสที่น้ำพุหยกว่ากวนอูเนี่ยได้ตัดศีรษะของคนมามากมายนับพันนับหมื่นในสนามรบมันก็เป็นกงกรรมกงเกวียนก็ทำให้กวนอูเนี่ยเป็นหนึ่งในวิญญาณที่เลื่อมใสในศาสนาพุทธแล้วก็ทำนุบำรุงศาสนาพุทธเรื่อยมากวนอูมาปรากฏกายที่นี่เนี่ยก็มีจุดต่างๆที่เขาเชื่อกันว่ากวนอูมาปรากฏกายครั้งแรกที่หินมังกรบริเวณนั้นมีจุดที่เป็นหินลับมีดของกวนอูที่สนุกสนานจริงๆเนี่ยนะครับลองฟังเสียงบรรยากาศตรงจุดที่เขาบอกว่าม้าเซ็กเทาเนี่ยวิ่งตามมาเสียชีวิตแล้วเสียชีวิตที่นี่เพราะว่าหลังจากกวนอูตายเนี่ยม้าเซ็กเทาซึ่งหลังสุดเนี่ยเป็นของกวนอูเนี่ยก็ตรอมใจไม่ยอมกิน แล้วก็มาเสียชีวิตที่นี่ ตรงบริเวณนี้เป็นหนองน้ำเขาบอกว่าเวลาตบมือหรือส่งเสียงดังๆเนี่ยจะมีฟองน้ำผุดขึ้นมา ลองไปฟังเสียงและความ สนุกของพวกเราว่ามีความสนุกยังไงบ้างครับ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่แหละครับว่าเห็นไหมครับว่าพวกเราเนี่ย สนุกกันแค่ไหนแล้วเราก็เดินไปคารวะศาลเจ้ากวนอูกันต่อที่ที่เชื่อว่าเป็นศาลเจ้ากวนอูแห่งแรกที่สร้างขึ้นในประเทศจีนคงต้องเรียกได้ว่าเป็นศาลเจ้ากวนอูแห่งแรกในโลกด้วยแหละครับเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยศาลเจ้ากวนอูเนี่ยมีกระจายอยู่ทั่วโลกที่มีคนจีนอาศัยอยู่นับหมื่นศาลเจ้านะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเราจะไปสักการะ หลุมฝังร่างไร้ศีรษะของกวนอูด้วยกันครับ การท่องเที่ยวของเมืองตันหยางเนี่ยพอเขาทราบข่าวว่าคณะของ Top News กับ Around the World คณะใหญ่จะมาที่นี่เนี่ยเขาก็จัดมาต้อนรับเราเป็นการพิเศษเลยคือจัดมังกรเนี่ยมาต้อนรับเราตั้งแต่หน้าประตูทางเข้าสุสานกวนอูเลยนะครับก็จะเห็นว่ามังกรเนี่ยออกมาเล่นคึกคักคึกคักต้อนรับพวกเรานะครับพวกเราก็สามารถจะเดินเข้าไปได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรม ที่พักรถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง Line @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
กลับมาต่อกันในช่วงที่2นะครับกับ Top of the World นะครับเราก็อยู่กันที่เมืองตังหยางนะครับ เราไปชมศาลเจ้ากวนอูแห่งแรกมาแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่ามาถึงเมืองตังหยางเนี่ยสิ่งที่พลาดไม่ได้จริงๆเนี่ยนะครับก็คือการที่ต้องไปสักการะที่ หลุมฝังศพของกวนอูหรือสุสานของกวนอูซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นศาลเจ้ากวนอู แน่นอนว่า คนไทยหลายคนเนี่ยเลื่อมใสกวนอูอย่างที่ผมเคยพูดเสมอๆครับเชื่อว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นักการเมืองหลายคนรวมทั้งคุณผู้ชมหลายท่านด้วยเนี่ยนะครับก็มีรูปปั้นเทพเจ้ากวนอูเนี่ยเป็นที่สักการะอยู่ที่ บ้านอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับอยู่ที่ทำงานเหมือนกันนะครับหลายคนเนี่ยก็เลื่อมใสในความซื่อสัตย์สุจริตในความกล้าหาญในความกตัญญูของกวนอูนะครับแต่หลายคนเนี่ยก็บูชากวนอูในฐานะที่เป็นเทพเจ้าที่บันดาลในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเหมือนกันเพราะว่าช่วงที่กวนอูเนี่ยอยู่กับโจโฉเนี่ยเป็นช่วงที่กวนอูเนี่ยได้รับทรัพย์สินเงินทองปรนเปรอจากโจโฉมากมายจนเรียกได้ว่ากวนอูแล้วขึ้นมาครั้งหนึ่งลงมาครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะได้รับทรัพย์สินเงินทองมากมายแต่กวนอูเนี่ยไม่ได้ยึดติดในทรัพย์สินเงินทองเหล่านั้นหลายคนก็เลยไปบนบานศาลกล่าวขอทรัพย์สินเงินทองจากกวนอูก็มีบ้างนะครับแต่เราไปที่หลุมฝังศพกวนอูเนี่ยคือเราไปเป็นกลุ่มใหญ่นะครับก็เป็นข่าวกันไปเพราะว่าการท่องเที่ยวของเมืองตันหยางเนี่ยพอเขาทราบข่าวว่าคณะของ Top News กับ Around the World คณะใหญ่จะมาที่นี่เนี่ยเขาก็จัดมาต้อนรับเราเป็นการพิเศษเลยคือจัดมังกรเนี่ยมาต้อนรับเราตั้งแต่หน้าประตูทางเข้าสุสานกวนอูเลยนะครับก็จะเห็นว่ามังกรเนี่ยออกมาเล่นคึกคักคึกคักต้อนรับพวกเรานะครับพวกเราก็สามารถจะเดินเข้าไปได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ พอเข้าไปถึงข้างในเนี่ยเขาก็จัดเครื่องเซ่นไหว้กวนอูเนี่ยเหมือนกับว่าคือจริงๆแล้วคือการทำพิธีคารวะศพเลยนะครับเขาก็จัดเครื่องเซ่นไหว้แบบคนจีนแบบครบเลยแล้วก็เชิญตัวแทนของกลุ่มเนี่ยของคณะเราเนี่ยไปสักการะตามประเพณีจีนก็มีเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นธูปเป็นดอกไม้เป็นผลไม้มงคลต่างๆที่จะไปเซ่นไหว้กับกวนอูซึ่งเพื่อความเป็นสิริมงคลไปขอพรจากเทพเจ้ากวนอูเนี่ยเราก็ไปเข้าร่วมพิธีที่ทางการของเมืองตันหยางเนี่ยเขาเตรียมให้กับพวกเราถ้าเห็นในภาพเนี่ยลักษณะก็จะแบบเดียวกับเวลาที่เราไปร่วมงานศพของคนจีนเลยเนี่ยนะครับก็คือการเซ่นไหว้ศพกวนอูนั่นเองนะครับพอหลังจากทำพิธีเซ่นไหว้เสร็จเนี่ยเราก็จะเดินผ่านเข้าไปเป็นชั้นๆตั้งแต่อาคารที่เป็นรูปปั้นของเทพเจ้ากวนอูแล้วข้างในสุดเนี่ยเราก็จะพบกับสุสานหรือฮวงซุยขนาดใหญ่ของกวนอูที่นี่เนี่ยนะครับก็จะเป็นที่ฝังร่างไร้ศีรษะของกวนอูอยู่ที่นี่รอบๆเนี่ยเขาก็จัดเป็นอาณาบริเวณซึ่งกว้างใหญ่พอสมควรเนี่ยนะครับคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยก็ไปเดินรอบฮวงซุยของกวนอูเนี่ยเพื่อขอพรและเพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งจุดนี้เนี่ยหลายคนก็ตื่นตาครับเพราะว่า เราได้ฟังเรื่องราวของกวนอูมาทั้งชีวิตอย่างตัวผมเองเนี่ยได้ยินเรื่องของกวนอูมาตั้งแต่เด็กๆ ครั้งนี้เนี่ยได้มีโอกาสไปเยือนหลุมฝังศพของกวนอูจริงๆ ได้ไปไหว้ตรงนั้นจริงๆ เราเคยไปไหว้ศาลเทพเจ้ากวนอูในเมืองไทยมาแล้วไม่ว่าจะเป็นที่คลองสานในที่อื่นๆ แต่ที่นี่เนี่ย ต้องถือว่าเป็น original จริงๆ เพราะร่างของเขาเนี่ยฝังอยู่ที่นี่นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เดินทางต่อไปครับ เมืองถัดไปที่เราไปเนี่ยก็คือเมืองเกงจิ๋ว เมืองเกงจิ๋วเนี่ยเป็นหนึ่งในเมืองยุทธศาสตร์ในเรื่องสามก๊กเลยนะครับว่าใครๆเนี่ยก็ต้องอยากได้เมืองเกงจิ๋วไว้ เพราะถ้าดูจากแผนที่เนี่ย เมืองเกงจิ๋วเนี่ย เรียกได้ว่าอยู่ตรงกลาง ระหว่าง <coughs> ก๊กทั้ง3เลย ก็คือว่าตอนนี้ขงเบ้งเนี่ยวางยุทธศาสตร์ให้กับเล่าปี่เนี่ยก็ยุทธศาสตร์แรกคือ ต้องยึดเมืองเกงจิ๋วให้ได้ ถัดไปเนี่ยจึงไปยึด พื้นที่ของเสฉวน เพราะพื้นที่ของเสฉวนเนี่ยพื้นที่ที่โอบล้อมด้วยภูเขาเหมาะแก่การตั้งรับและสามารถจะรุกไปหาคนอื่นได้ ในขณะที่คนอื่นๆเนี่ยจะรุกเข้าเสฉวนเนี่ยต้องผ่านซอกเขาหลืบเขามากมายเพราะยุทธศาสตร์ของขงเบ้งคือยึดเกงจิ๋วให้ได้ เกงจิ๋วจึงเป็นเมืองที่เล่าปี่ขอยืมเมืองมาจากซุนกวน ตอนครั้งทำศึกผาแดงแล้วชนะศึกผาแดงเนี่ยมีเงื่อนไขคือขอยืมเมืองเกงจิ๋วมาและจะคืนเมืองเกงจิ๋วให้กับซุนกวนหลังจากที่เมื่อไหร่ก็ตามเล่าปี่สามารถครอบครอง เสฉวนได้ แต่เอาเข้าจริงเนี่ยเมื่อครอบครองเสฉวนได้ ก็ไม่คืนเมืองเกงจิ๋วให้ ซุนกวนถึงต้องมาออกอุบายแล้วก็รบเอาเมืองเกงจิ๋วคืน แล้วก็เป็นที่มาของการเสียชีวิตของกวนอู ที่เมืองเกงจิ๋วเนี่ยนะครับ เราก็ได้ไปเที่ยวที่ศาลาว่าการเมืองเกงจิ๋ว ซึ่งเป็นที่ทำงานของกวนอูเดิมครับ เพราะกวนอูเนี่ยในช่วงสุดท้ายของชีวิตเนี่ยเขาเป็นผู้ว่าราชการเมืองเกงจิ๋ว แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยบริเวณศาลาว่าการเมืองเกงจิ๋วเนี่ยได้ถูกสร้างเพราะผ่านเวลามาตั้ง 1,800 กว่าปี ปัจจุบันเนี่ย ตั้งแต่ราชวงศ์หมิงต้นมาเนี่ยได้มีการก่อสร้างให้กลายเป็นศาลเจ้ากวนอูขึ้นอีกแห่งหนึ่งที่นี่นะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเราก็ไปสักการะศาลเจ้ากวนอูที่เมืองเกงจิ๋วกันนะครับ จากศาลเจ้ากวนอูที่เมืองเกงจิ๋วเราก็เดินทางต่อไปถึงจุดที่เป็นไฮไลท์ครับ ก็คือจุดที่เรียกว่าสมรภูมิผาแดงนะครับ สมรภูมิผาแดงเนี่ยเราจะคุ้นตากันจากภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ ของจอห์นวูที่สร้างขึ้นนะครับ หรือจากซีรีส์ที่เราดูกัน เพราะว่าเป็นสมรภูมิที่ใหญ่ที่สุดในศึกสามก๊ก เป็นที่ที่โจโฉเนี่ยยกทัพกองทัพมานับล้านคน ยกทัพเรือมานับหมื่นลำนะครับ มาที่นี่ โดยในเบื้องแรกเนี่ย ซุนกวนเนี่ยเกือบจะยอมแพ้ ตั้งแต่เห็นจำนวนคนจำนวนทหารความยิ่งใหญ่ของโจโฉที่บุกเข้ามาจะมายึดพื้นที่กันตังของซุนกวนแล้ว แต่ว่าซุนกวนเนี่ยโชคดี ซึ่งมีแม่ทัพหนุ่ม ซึ่งกล้าหาญในขณะที่แม่ทัพคนอื่นๆเนี่ยหวั่นกลัวแล้วก็ยอมที่จะให้ซุนกวนเนี่ยไปสวามิภักดิ์ต่อโจโฉ แต่แม่ทัพหนุ่มก็คือจิวยี่ จิวยี่เนี่ยลุกขึ้นมาอาสาที่จะทำศึกให้ ที่ สมรภูมิผาแดงเนี่ยเราจึงเห็น อนุสาวรีย์ของจิวยี่เนี่ยตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับจิวยี่เนี่ยสำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นแม่ทัพที่เก่งที่สุดในศึกสามก๊กเลยแล้วก็น่าจะเป็นคนที่หล่อที่สุดในศึกสามก๊กด้วยถ้าไม่นับสามก๊กในเวอร์ชั่นที่เป็นภาพยนตร์นะครับเพราะว่าในเวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ยไปเอาทาเคชิจากญี่ปุ่นมาเล่นเป็นขงเบ้งก็เลยจะดูจะหล่อกว่าจิวยี่แต่ว่าถ้าจิวยี่ถ้าเราอ่านในหนังสือเนี่ยการบรรยายเนี่ยเราจะเห็นว่าจิวยี่เนี่ยจะหล่อที่สุดแต่จิวยี่เนี่ยต้องเสียชีวิตตั้งแต่ยังหนุ่มคือจิวยี่เนี่ยเสียชีวิตที่อายุเพียงแค่36ปีเท่านั้นเองแต่จิวยี่เนี่ยนำทัพของซุนกวนเนี่ยต่อสู้โดยความช่วยเหลือคำปรึกษาของขงเบ้งว่าขงเบ้งเองเนี่ยก็รับอาสาเล่าปี่เดินทางมาช่วยทางซุนกวนรบขงเบ้งมาช่วยซุนกวนรบ แต่ว่าสองคนเนี่ยเป็นเหมือนคู่ปรับกันทางสมองเพราะว่าไม่ว่าจิวยี่คิดการอะไรก็ตามขงเบ้งรู้ทันหมดไม่ว่าจิวยี่จะทำอะไรก็ตามเนี่ยขงเบ้งก็รู้ทันหมดแล้วคิดไปก่อนล่วงหน้าก้าวหนึ่งจนกระทั่งมีความคิดว่าการตายของจิวยี่เนี่ยมันจะมี2ความเชื่อความเชื่อหนึ่งเนี่ยบอกว่าจิวยี่ตายเพราะว่าจิวยี่เนี่ยมีพิษที่ได้รับมาจากการศึกที่โดนเกาทันอาบยาพิษมาลั่นอยู่ในตัวอยู่แล้วจิวยี่เนี่ยหมอห้ามโมโหเป็นระยะเวลา100วันแต่ขงเบ้งเนี่ยด้วยความที่ฉลาดกว่าและรู้เท่าทันกว่าเนี่ยทำให้จิวยี่เนี่ยโมโหจนกระอักเลือดตายนั่นเป็นความคิดที่1ความคิดที่2คือในช่วงเวลาระยะเวลานั้นถ้าไล่ตามประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นช่วงที่มีพยาธิระบาด บางคนก็บอกว่าจิวยี่ตายเพราะโรคระบาดที่เกิดขึ้นจากพยาธิตรงบริเวณนั้นนะครับซึ่ง ก็เป็นความเชื่อทั้งสองอันนี้นะครับแล้วแต่ว่าท่านจะเลือกเชื่อแบบไหนนะครับแต่ว่าเราไปที่นั่นเนี่ยจะเป็นจุดที่ขงเบ้งเรียกลม เพราะว่าในศึกสมรภูมิผาแดงเนี่ยลมเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าข้างของซุนกวนเนี่ยจะต้องเป็นข้างต้นลมลมจะต้องพัดเข้าสู่ข้างของโจโฉเพื่อให้สามารถที่จะเผาเรือของโจโฉได้ถ้าลมพัดกลับมาด้านซุนกวนเนี่ยเรือที่เผาโจโฉมันก็สุดท้ายก็จะพัดมาทำให้ข้างซุนกวนไหม้ไปด้วยขงเบ้งเนี่ยออกอุบายบอกซุนกวนว่าจะทำพิธีเรียกลมจริงๆแล้วเนี่ยขงเบ้งเป็นคนที่เรียนรู้ในเรื่องของอุตุนิยมวิทยาสามารถพยากรณ์ได้ว่าวันไหนลมจะเปลี่ยนทิศฤดูกาลจะเปลี่ยน ก็กำหนดวันที่ลมจะเปลี่ยนทิศแล้วก็หลอกทางจิวยี่ว่าทำพิธีเรียกลมเพราะรู้อยู่แล้วว่าจิวยี่เนี่ยวางแผนไว้ว่าถ้าขงเบ้งทำพิธีเรียกลมสำเร็จเนี่ยเขาชนะศึกผาแดงในขณะเดียวกันเขาจะส่งทหารไปฆ่าขงเบ้งด้วยแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยขงเบ้งไม่ได้ทำพิธีเรียกลมจริงๆขงเบ้งรู้อยู่แล้วว่าลมจะเปลี่ยนทิศพอถึงเวลาที่จิวยี่จะส่งคนมาฆ่าเนี่ยตัวเองก็ลงเรือหนีไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นเหตุให้จิวยี่โกรธแล้วขงเบ้งก็เขียนจดหมายกลับมาเยาะเย้ยจิวยี่อีก เป็นเหตุให้จิวยี่เนี่ยถึงขั้นกรากเลือดตายเสียชีวิตสำหรับคนที่คิดว่าจิวยี่เสียชีวิตเพราะว่ากากเลือดตายก็จะเชื่อไปในมุมนั้นอันนี้เป็นช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์สามก๊กที่เราไปเที่ยวนะครับเรายังเดินทางต่อไปเที่ยวที่ อู่ฮั่นซึ่งอู่ฮั่นเนี่ยหลายคนก็จะรู้จักในเรื่องของการที่เป็นต้นตำรับของ โควิดนะครับแต่ว่าอู่ฮั่นเนี่ยจริงๆก็อยู่ในส่วนหนึ่งของดินแดนของซุนกวนดินแดนของกันตังเหมือนกันนะครับเสียดายวันนี้เนี่ยเวลามีจำกัดนะครับเราได้ไปเที่ยวกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วสัปดาห์หน้าเนี่ยผมจะชวนพี่ม้าอรนภาซึ่งร่วมกับทริปนี้ของเราไปด้วยเนี่ยเชิญชวนมาคุยกันต่อครับคุณผู้ชมครับว่าไปทริปนี้เนี่ยมันสนุกสนานยังไงการเช่าเหมาเรือสำราญทั้งลำมันสนุกสนานอย่างไรคุณผู้ชมที่อยากทราบนะครับ ไปเที่ยวดานูบกับเราเราเช่าเหมาเรือสำราญทั้งลำท่องเที่ยวดานูบในวันที่ 20 ถึง 29 มีนาคมปีหน้านะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:25 น.ทาง Top News JKN ช่อง 18 สวัสดีครับ